ครับผมพี่น้อง FC ครับคลิปนี้เป็น EP ที่ 2 นะครับที่พาพี่น้อง FC มาทำการพาเครื่องเวฟ110 i เพื่อที่จะเปลี่ยนสปริงสตาร์ทนะครับเป็น EP ที่ 2 เด้อหลังจาก EP แรกถอดเสื้อสูบชุดบน ถอดชุดแม่เหล็กจานไฟออกไปแล้วนะครับ มา EP นี้จะเป็นการแยกชิ้นของแคร้งเครื่องนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเด้อว่าข้อควรระวังจุดที่เฮาจะควรระวังนะครับ มีอหย่างแน่ระวังหม่องใดแน่ในขั้นตอนของการถอดมีน็อตจักโตนะครับ เบิ่งเอาตามคลิปตามภาพเลยเด้อพี่น้อง FC ตำแหน่งน็อตนะเราจะใช้ลูกบล็อกกระแทกลงไปก่อนเพื่อไล่สนิมไล่ขี้ดินขี้โคลนที่เกาะตามหัวน็อตเพื่อป้องกันน็อตรูดนะเพื่อป้องกันเหลี่ยมหัวน็อตเสียนะครับ พี่น้อง FC ก็กระแทกลงไปก่อนหลังจากนั้นก็ตัวที่อ้าวมีใครมีตัวทีก็ตัวที่เด้อใครว่ามีตัวทีก็นี่เลยบล็อกลม บล็อกไฟฟ้าจัดไปนะ ข้างในจะมีน็อตอยู่2ตัวเด้อข้างในเด้อจำดีๆข้างในมีน็อต2ตัวเนี่ย น็อตข้างใน2ตัวที่ว่านะครับพี่น้อง FC เวลาประกอบ น็อตมันยาวทอกันเบิดนั่นแหละเพียงแค่ว่าให้สังเกตว่าน็อตข้างในหัวมันจะไม่เป็นสนิมมันจะไม่มีขี้ตมโอกโอบโอบโอกโลกนะครับพี่น้อง FC อันนี้ก็ตามคลิปเลยนะครับพี่น้อง FC เฮาถอดจุดใดก็ตามนั่นแหละนะนี่ข้างในมันมีน็อตตัว2ตัวนี่ตัวที่2นะครับพี่น้อง FC ในขั้นตอนของการถอดแยกชิ้นส่วนของแข้งเครื่อง ให้ทำความสะอาดนะให้ทำความสะอาด เรื่องของแกนเกียร์เป็นหลักเด้อแกนเกียร์ถ้ามันคดให้ดัดก่อนนะครับเดี๋ยวถอดบ่ออกนะแกนเกียร์ถ้ามันคดให้ถอดก่อนให้ดัดก่อนนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งความสะอาดของแกนสเตอร์เด้อมักจะมีปัญหาในขั้นตอนการถอดมันจะติดอยู่2จุดนี่แหละเวลาที่เฮา แยกชิ้นของแข้งเครื่องนะให้ระวังนะเรื่องของเนี่ยแกนสเตอร์กับแกนเกียร์นะเวลาเอาเคาะแข้งเครื่องขึ้นแบบนี้ให้กระแทกนี่กระแทกลงไปแบบนี้นะให้กระแทก แกนเกียร์กับแกนสเตอร์ตีให้มันถอยหลังย้อนกลับลงไปด้วยนะในขณะที่เฮาตีแข้งเครื่องขึ้นมามันจะเป็น2จุดนี่แหละที่ทำให้เราถอดไม่ออกเด้ออันนี้ฝากไว้นะเรื่องของความสะอาดเรื่องของแกนเกียร์คดนะครับพี่น้อง FC รถเกิดอุบัติเหตุมาส่วนมากแกนเกียร์มักจะคดเด้อนะฝากไว้ฝากไว้กระดาษทรายขัดๆถูๆแน่อันนี้ด้วยความรีบร้อนนะครับพี่น้อง FC อาจจะ บ่ได้ขัดทำความสะอาดนะครับพี่น้อง FC นะเพราะว่า ในการตั้งกล้องถ่ายคลิปจะต้อง เร่งรีบเฮ็ดก่อนที่ระบบมันจะตัดเพราะว่าเวลาเราถ่ายคลิปนานๆนี่กล้องมันจะตัดเด้อพี่น้องถ้ามันฮ้อนมันตัดนะครับบางที่ภาพกับเสียงมาบ่พร้อมกันนะครับมันเป็นเพราะว่ากล้องมันฮ้อนกล้องมันล้วนนะครับพี่น้อง FC ให้สังเกตเบิ่งบ่ว่าเวลาที่ เขาถ่ายทำรายการเนี่ย เขาจะเปิดแอร์ให้หนาวเลย แต่ว่างานของเฮาเนาะ งานนอกสถานที่เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เข้าใจกันเนี่ยนิดนึงนะครับ พี่น้อง FC นะ เมื่อเฮาถอดออกมาให้เบิ่งเนี่ย แกนราวสเตอร์มีแหวนหนึ่งตัว แกนราวเกียร์มีแหวนหนึ่งตัวนะครับ พี่น้อง FC ตำแหน่งนี้นะ ตำแหน่งที่พี่น้อง FC เบิ่งเมื่อกี้นี่ ตัวกด ตัวล็อกเกียร์สี่มันจะอยู่ด้านนอกนะ ตัวล็อกเกียร์สี่อยู่ด้านนอกนะ เมื่อกี้นี่ที่บอกไปนะครับ พี่น้อง FC เดี๋ยวจะมีขั้นตอนการประกอบอีกรอบนึงนะครับ พี่น้อง FC นะ อาจจะบ่ได้ละเอียดอะไรมากมายนะครับ พี่น้อง FC ก็พาออกมาก็มีแค่นี้ มันจะมีแหวนสองตัวนั่นแหละนะครับ อยู่แกนราวสเตอร์กับแกนราวเกียร์นะครับ สองตัวนะ อันนี้ระวังมันติดไปกับแข้งอีกฝั่งหนึ่ง ระวังมันจะติดไปกับแข้งอีกฝั่งหนึ่งแล้วมันจะไปหล่นหายนะครับ อันนี้คือจุดควรระวังนะครับ พี่น้อง FC นะ นี่นะครับ ที่เห็นอยู่นะครับ ก็เห็นแล้ว สปริงมันอยู่ข้างในเครื่องนะครับ พี่น้อง FC สปริงมันอยู่ในเครื่องเด้อ สำหรับเวฟ 110i เวอร์ชันเก่าๆ ยกเว้นตัวเครื่องใหม่ล่าสุดเนี่ยนะครับ ตัวเครื่องใหม่ล่าสุดนะครับ จะออกมาอยู่ภายในห้องคลัตช์เหมือนกันกับ NSR เหมือนกันกับตระกูล Y100 นะครับ พี่น้อง FC นะ อันนี้เวลาถอดนะครับ ก็งัดแหวนขึ้นแบบนี้ งัดแหวนขึ้นก่อนนะ ออกแฮงแน่นิดนึงนะครับ งัดแหวนขึ้นนี่ พยายามงัดขึ้น พอเฮางัดแหวนขึ้นได้แล้วนะครับ เฮาจึงค่อยเอาสปริงออกเด้อนะครับ บ่ได้มีหยังหลายครับพี่น้อง FC นะครับ นี่ก็คือสปริงตัวที่เจ้าปัญหานะครับ ตัวเจ้าปัญหาเลยกับสปริงตัวนี้ เราต้องงัดแหวนขึ้นก่อนนะ เมื่อเอาแหวนออกมา ยกขึ้นมาเลย นี่ทั้งชุดแบบนี้นะครับ บางคนอาจจะบอกว่า เอ๊ะ เปลี่ยนของเพิ่นเฮ็ดหยัง สปริงมันบ่หัก มันบ่ขาดเด้ล่ะ เท่าที่เบิ่งเท่าที่เห็นนะครับ พี่น้อง FC นะ จริงๆ แล้วสปริงมันหักนะครับ มันหักตรงข้องอนั่นแหละนะ ถ้าเบิ่งดีๆ มันจะมีรอยร้าวอยู่นะครับ นี่ตรงที่เช็ดเนี่ย มันจะมีรอยร้าวอยู่เด้อนะครับ นี่ก็คือสปริงนะครับ นี่ตรงจุดที่มือชี้นะครับ พี่น้อง FC มันหักตรงนี้นะครับ มันหักอยู่ตรงนี้นะ ถามว่าสปริงแท้กับสปริงเทียมนะครับ สปริงเทียมแพงกว่าสปริงแท้เด้อพี่น้อง FC ไปซื้อเอาของแท้ที่ศูนย์โลดเด้อ โตบ่กี่บาทนะครับ พี่น้องนะ นี่ พยายามซูมไปเบิ่ง ซูมไปกะเบิ่งบ่ชัดดอกพี่น้อง เอาเป็นว่ามันหักนะ เห็นบ่เนี่ย ฮอยหักเนี่ย เห็นปะนะครับ มันมีฮอยหักอยู่นะครับ พี่น้อง FC นั่นก็คือจุดที่มันหักนะครับ ดังนั้นก็เฮาก็จำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับ พี่น้อง FC เพราะว่าฮู้แล้วว่าสตาร์ทลงไป คันสตาร์ทไม่ดีดกลับก็รู้เลยว่าเกิดปัญหาจากหม่องนี้นะครับ พี่น้อง FC เอา พบกัน EP หน้า